ได้บ้างผู้หญิง
ลงได้ทุก
ผู้หญิงลงตรงไหนได้บ้าง
ทุกแทรก
ทุกแทรก
แทรกได้ทุก
ลงตรงไหนห้ามติดกันลงตรงไหนได้บ้าง
ข้างผู้ชาย
ห้องผู้ชายหนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่
ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดที่ แต่ว่าเลือกลงสี่ที่เองเจ็ดที่เลือกลงสี่ที่ทำไง
เจ็ด
เจ็ดเลือกสี่
เจ็ด
P เจ็ด
อ๋ออยู่ข้างในมีตัดตัด
มันผสม
P เจ็ดเลือกสี่ถูกไหมคะเลือกลงสี่ที่ก็จะได้ P เจ็ดเลือกสี่อ่า ก็จะได้เท่าไหร่คะตรงนี้ ก็กลายเป็นเจ็ด factorial หารด้วย
เจ็ดลบ
เจ็ด
เจ็ดลบสี่ factorial ก็จะได้เท่ากับเจ็ด factorial หารด้วยสาม factorial ก็จะเป็น
เจ็ดคูณ
เจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่
คูณสาม
คูณสาม factorial หารด้วย
สาม
สามแปด
factorial
ตัดสี่ห้ายี่สิบ
อันนี้ตัดจะเหลือหนึ่งก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย
หกสามหกเจ็ดสี่สิบสอง
เจ็ดหกสี่สิบสอง
สี่สิบสอง
คูณยี่สิบ
ยี่สิบ
ก็ร้อย
ได้เป็นแปดสิบแปดร้อยสี่สิบ
แปดร้อยสี่ สิบถูกไหมคะ
ครับ
เออจะคิดได้เร็วกว่าหัวอาจารย์นะอาจารย์ไม่จิ้มเลยอาจารย์ยังไม่จิ้มเลยอาจารย์อายุเยอะแล้วนะเอ
โจ้
อ
จี้
อาจารย์ไม่ทันจิ้มเลย
โอ้
เร็วหน่อย
โอ้
ไม่เราต้องทำตัวให้สมกับผม
แปดร้อยสี่สิบใช่ไหมเสร็จแล้วตัวนี้เป็นไงคะ ตัวนี้ปักหมุดไว้หนึ่งอันที่เหลือ
เปลี่ยนได้
หกอันหมุนได้ไหม
มันได้
หมุนได้ ก็เจ็ดคนมันเจ็ดวิธีเลือกนั่งเอาถูกปะล่ะ
จะนั่งนั่งเลย
เอ อก็เหลือหก factorial
หกแฟ
ใช่ไหมคะ แล้วก็เอามา
คูณ
เอามาอะไรคะมาคูณกับเอามา เอามาคูณกับตัวนี้ กับตัวนี้
แปดร้อยสี่สิบ
ก็จะกลายเป็นหก factorial คูณกับ
แปดร้อยสี่สิบ
จริงๆตัวนี้หก factorial คูณกับ p
เจ็ดเลือก
เลือกสี่อ่า
สี่
ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่หก factorial ได้เท่าไหร่
หกคูณห้า
ห้า factorial ได้
คูณสี่
ร้อยยี่สิบหกได้เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
อ่า
หก
สิบสองห้า
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองเจ็ดร้อยยี่สิบ
เจ็ดร้อยยี่สิบ
ไหม
เจ็ดร้อยยี่สิบ
เจ็ดร้อยยี่สิบป่ะ
คูณครับ
เจ็ดสองศูนย์คูณแปดสี่ศูนย์อ้าวคูณไปใช่เออนั่นแหละมันก็หมุนไปหมุนมาหมุนกันไปบันเทิงเลย
มันทำเป็นไม่รู้
ประมาณ
อาจจะอยาก
เพราะว่ามันจะหมุนไปได้คือว่าสมมติว่าเรา
สอบไม่สนุกไม่สนุกด้วยนะ
คนนี้นั่งคนนี้สลับผู้หญิง
สนุกด้วยนะไม่สนุกด้วยนะ
ก็สลับไป
ไฟนอลว่ามีแน่ๆคิดว่า
มันมีผสม
มันก็จะได้เยอะนะเนี่ยสูตรมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
แปดสองสี่แปด
เห็นไหม
สิบหกลดหนึ่ง
แค่คุณยืนหกแค่คุณยืนหกคนอ่ะ คุณได้เท่าไหร่
แปด
ยืนหกคนคุณสลับไปสลับมาได้ตั้ง
เจ็ดห้าหก ห้าหกห้าเจ็ด
เจ็ดร้อยยี่สิบวิธีแล้วเห็นไหมคะใช่ใช่
ไม่ไหววะ
วิธีเท่าไหร่
อ่าไม่ตัดนะคะ ประมาณนี้